สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวพัสดุที่เราเพิ่งได้มา ก็คือเราเทรดนะคะ นี่เลย เราเทรด Lps นะคะ กับช่อง mb Maybe นะคะ ก็นี่นะคะ แล้วก็ โอเค อันนี้คือจริงๆเราแค่เราจะไม่ได้รีวิวเลยนะ ก็แค่จะเปิดเลยนะ แต่ว่าอันนี้เขาก็เขียนว่ารีวิวด้วยก็รีวิวให้แล้วกันนะ อันนี้ก็ส่งแบบ สามสิบ อันนี้สามสิบเจ็ดบาทนะคะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย ก็ อันนี้คือเขาขอมาแล้วก็รีวิวให้ จริงๆไม่ได้อยากรีวิวเลยนะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้รีวิวเลย ยังไม่ได้ลง YouTube เลยนะคะ ก็เลยจะมารีวิว โอเค ก็ ไปแกะกันเลย โอเค เดี๋ยวนะ กลัวโดนตรงไหนดี เดี๋ยวเทของก่อนว่า โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยว แป๊บนึง เรามาดูกัน เอามาดูของข้างในเห็นแล้วนะ ดูโน้ตก่อนดีกว่า ขอบคุณที่มาเทรดด้วยนะ ของแถมเป็น Lps นะ ไม่ชอบขอโทษนะ ฝากช่อง YouTube mb Maybe นี่นะคะ โอเค โน้ตนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของแถมเนาะ เออ ตัวนี้เรา เรามีอยู่นะ เรามีตัวหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราเอามาให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ <gasps> นี่ไงตัวที่เราเทรดของแท้นะคะ เหนื่อยลายเส้น เห็นไหม โอเค น่ารักมากเลย อาจจะมีรอยเปื้อนนิดนึงอะไม่เป็นไรนะคะ ข้างล่าง โอเค ข้างใน อะไรนี้ อะไรนี้ อ๋อ ที่มัน อุ้ยนี่กลิ่นนี้หอม กลิ่นนมนมดีนะคะ texture ดีมากนะ อะไรเนี่ย Lps Pack Pocky Poco คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ฮะ มันคืออะไร คืออะไร ใครรู้บ้าง มันคืออะไรอ่ะ กระเป๋าเหรอ น่าจะ น่าจะใช่นะคะ โอเคก็ ข้างในก็หมดแล้ว เออหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราเอาตัวที่มันของเรามีตัวนึงนะ แต่ว่าไม่ใช่สีนี้นะ นี่นะคะของเรา อันนี้จะเป็นมันถอดหัวไม่ได้นะ แต่ว่าตัวนี้ถอดได้ก็ ตัวนี้มันถอดได้นะ นี่นะคะก็จะเป็นลายเส้นข้างหลังนะคะเหมือนกันนะ เอามาเป็นแฟนกันได้เลย ดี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 น่ารัก โอเค ก็นี่นะคะคือของทั้งหมดที่เรา ได้มานะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกดติดตาม ช่องเอ่อ mb Maybe นะคะ ไอ ดี ผิงเลิฟโคลอีหรือเปล่านะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย